หลายคนอาจจะไม่เคยทราบคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวเราทำบุญสุนทาน เนี่ยไปวัดฟังธรรมเนี่ยฉันเข้าวัดเป็นประจำ แล้วจะรอด นะนิยมกำลังคิดเอง นะ พอมาฟังพระเจ้าแล้วเนี่ยโอ้โหมนุษย์ทั้งหมดที่ตายแล้วเนี่ยเท่าดินมหาปฐพีไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอะไรมันจะมากขนาดนั้น และที่เหลือมารอดเนี่ยแค่เศษดินปลายเล็บและพระเจ้าเป็นผู้ที่พูดผิดไม่ได้ ในห้องนี้จะเหลือสักคนหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหม นี่น่าหวาดเสียวแทนน่าเป็นห่วงแทนนะ อันตรายมากเนื่องจากอายุของสัตว์นรกนั้นยืนยาวมาก นะ อายุสัตว์นรก ถ้าเรายังไม่ได้ความเป็นอริยบุคคล ในชาตินี้ โยมต้องได้สัมผัสนรกอีกหนึ่งรอบแน่นอนผู้เจ้าบัญญัติไว้ไม่มีผิด ตอนนี้ยังถกเถียงกันอยู่ ว่า อายุนรกหรืออายุสวรรค์อันไหนมันยืนยาวกว่ากัน นรกเนี่ยหล่นลงแล้ว นานไหมอุปมาผู้เจ้าตรัสว่าไง นะ เปรียบเหมือนอะไร มีภิกขุถามผู้เจ้าว่านรกเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยมันนานกี่ปีผู้เจ้าบอกนับปีไม่ไหวบอกพออุปมาได้ไหมผู้เจ้าบอกพอได้ เกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรา20 ขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มเมล็ดงาใหญ่ไหมไม่ใหญ่เม็ดนิดเดียว นะ คิดว่าหนึ่งเล่มเกวียนของชาวนาเราละกันประมาณนี้ <coughs> ทุก100 ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุก100 ปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมดทั้งเล่มเกวียนนี่คือส่วนอัพพุทธนรก นรกที่ตื้นที่สุดแล้วลงไปอีก10 ชั้น แต่ละชั้นเนี่ยที่ลึกลงไปเนี่ยอายุยืนไปอีก20 เท่า20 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 เท่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปทุมนรก เอาแค่อัพพุทธนรกก็แย่แล้ว นะ โยมลงไปเนี่ยรอไปเถอะบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาไปหนึ่งเมล็ดเนี่ยรอไปอีกกว่าจะหมดเล่มเกวียน นะ นี่คืออายุของนรก